ไปหาแม่สิคะ
ต้องมาหรอกเธอเธอเล่นฉันเจ็บ
ไปหาแม่สิคะ
ต้องมาหรอกเธอเจ็บ
นู่นดูแม่เขานู่น ไปหาแม่เขา
ไม่ต้องมาเธอ เธอเล่นกับฉันเจ็บ ตีนิดตีหน่อยไปหาพ่อ เชื่อ ตีนิดตีหน่อยทำเป็นอซอ โดนปั้วหน่อยก็ทำเป็นอซอ ฮะ ไปฟ้องพ่อก็ฟ้องเลย
ไปหาแม่เขาไป
ต้องมา
หาแม่ไปแม่เขาแม่เขาให้ว่าหนูละไปโอ้โหนี่
แค่นี้ก็ต้องไปฟ้องถูลิ
สาว
เธอ
ไปเร็ว
acting นะเธอทำเป็นน่าสงสาร
โอ้ฟ้อง
โอ้ฟ้องพ่อ
พ่อโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อให้
กระแดะแล้วนะกระแดะแล้วกระแดะ
โอ้ย เฮ้ย
กระแดะละ
เดี๋ยวเธอเล่นแรงเดี๋ยวไม่มีใครเล่นด้วยนะ
เล่นแรงไง
เล่นแรงทำไง
ดูก็นั่งเด
มืออยู่ไหน มือ
<laughs> นินทาเบาๆนะดูพุงพ่อเลย
เร็ว
พุงพ่อพุงมะลิดูดิเด็พุงพ่อ
ดีมาครั้งนี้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 ก่อนมือเร็ว
นี่พุงมะลิ โอ้ ดู อ้วนพอๆกันเลยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเขาให้ลูกเขากินดิอุ้ยให้ลูกเขากินอุ้ย
โอ้ยพ่อก็อ้วนลูกก็อ้วนแม่ก็อ้วนเราจะอ้วนไปด้วยกัน ใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ความน่ารักนะคะความน่ารักของคุณพ่อ อันนี้ก็ความ acting ของลูกนะคะ
ครับ
หายงอนแล้วมาเร็วมาหาแม่เรามาเร็ว เละมาโอเอมาโอเอโอเอมาเร็ว